อันนี้คือมะขามเทศเพชรโนนไทยค่ะสามปีแล้วกินแล้วค่ะนี่ซื้อกิ่งพันธุ์เข้ามาจากโนนไทย สามกิ่งละสามสิบห้าบาทสามกิ่งร้อย เป็นฝักแล้วค่ะนี่ได้กินแล้ว เดี๋ยวประมาณเดือนเมษาพฤษภามันจะออกฝักมาให้เราเก็บ ฝักใหญ่หวานค่ะนี่คือเพชรโนนไทยเพชรโนนไทย ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าขนุนพันทองประเสริฐค่ะอันนี้ขนุนพันทองประเสริฐ ปลูกมาได้จะสี่ปีแล้วค่ะปลูกธรรมชาติใส่แต่ขี้วัวขี้ควาย ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีมันก็เลยไม่ค่อยเจริญเติบโตปล่อยเป็นธรรมชาติ พวกนี้มีแต่ สองสามสี่แถวนี้มีแต่พันทองประเสริฐ
มัน นุ่มหรือว่ามันหวาน
ลูกมันใหญ่มันหวานมันกรอบพันทองประเสริฐอันนี้ก็พันทองประเสริฐ อันนี้ปีกว่า อันนี้อ้อยหวาน
ปลูกไว้ทำไม
ปลูกเอาไว้มีประโยชน์ตรงที่หนึ่งใส่งานบุญกฐิน สองใส่งานเทศมหาชาติ ค่ะ หรือว่าถ้าใครขึ้นบ้านใหม่ก็มาเอาไป ทำพิธีขึ้นบ้านใหม่หรือว่างานพิธีเช่น งานแต่งค่ะ อันนี้ผักชีหูเสือ ใบหูเสือใส่ต้มกบต้มไก่ ถ้าใครชอบแบบ ให้มันเปรี้ยวๆนิดนึงก็ใส่ต้มไก่ ต้มปลา นิยมใส่ต้มอึ่งต้มกบ
มันเป็นสมุนไพรใช่ไหม
ใช่มันเป็นสมุนไพรพื้นบ้าน กินกับลาบกินกับลาบเป็ดก็ได้ค่ะ อร่อยอนุรักษ์เอาไว้อันนี้มันแก่ อันนี้คือมันมือเสือหรือมันตีนหมี นี่ เดี๋ยวประมาณสักเดือนมกรากุมภา จะให้ดูว่าหัวมันเป็นลักษณะแบบไหน ไหนลูกมัน ลูกมันยังไม่ค่อยมี ถ้าอยากให้มันมีลูกเยอะเราต้องทำค้างให้มัน ทำค้างให้มันเยอะๆแล้วมันจะไปตาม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 ไม้ที่เราทำให้มัน อันนี้มีลูกมันลูกเล็กอยู่เลยค่ะยังกินไม่ได้ลูกมันจะโตกว่านี้อันนี้ลูกเล็กยังกินไม่ได้ ลูกโตที่สุดประมาณเท่าไข่ไก่ มันอยู่ที่ที่ดินด้วยว่าอุดมสมบูรณ์ไหมถ้าที่ที่ดินอุดมสมบูรณ์มันก็จะลูกใหญ่